สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STUDIO JOEY นะครับทุกคน มามา recap กันหน่อยนะครับสำหรับ KIDNAP ลับ-จ้างรักนะครับ ตอนนี้ก็อ่ะ Final อี พี ไปที่เรียบร้อยนะครับ จบบริบูรณ์แบบสมบูรณ์โดยที่บอกว่าไม่ทิ้งปมใดๆให้หลงเหลืออยู่เลย <laughs> นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ะด้วยเรื่องเนี่ยเขาก็เปิดมาด้วย อาการของของตัวคิวเนาะที่แบบเป็นโรคฝันร้ายโรคนอนไม่หลับโรคนอนละเมออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาปิดจบตอนแรกอ่ะคือคนดูอ่ะมันก็จะแบบมีปมเยอะอ่ะด้วยเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นปมทางบ้านปมทางพ่อปมพี่น้องปมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนแบบอ่ะเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยได้พูดถึงอ่าเรื่องของฝันร้ายเรื่องของอาการของโรคนี้ของคิวซะมากมากนักนะครับจนมาถึงเนี่ย เขาก็ไม่ทิ้งเขาก็ไม่ทิ้งเขาก็รักษาคิวจนหายอ่ะทุกคนเออดีอ่ะนะครับด้วยแบบการเก็บรายละเอียดของเอาของซีรีส์เนาะแล้วก็ทุกปมเนี่ยถูกเคลียร์ด้วยแบบว่า อ่ะสมเหตุสมผลแบบไม่ทิ้งอะไรให้เราแบบค้างคาอะไรเงี้ยไม่ว่าอาจจะเป็นปมของพ่อแม่ อ่าเอ้ยปมของอ่าพ่อแม่ เอาทางฝั่งสมมุติถ้าเป็นทางฝั่งของ ของ มินกับเม่นก่อนนะก็จะมีปมเรื่องของครอบครัวแล้วก็อ่าที่แบบอ่ะ ตัวของมินเองเมื่อก่อนก็อาจจะแบบไม่ใช่เด็กไม่ใช่แบบอาจจะเป็นเด็กเกเรตามภาษาวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีอ่าอดีตฝังใจว่าเออเขาเป็นต้นเหตุทำให้พ่อแม่เสียชีวิตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำให้เขาแบบอ่ะ ซีเรียสกับตัวเองแล้วก็ ทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่แบบว่าจะดูแลตัวของอ่า เม่นนะเนาะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยความเป็นเด็กเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบ รู้สึก ผูกพันหรือรักกันมากขนาดนี้ด้วยความที่แบบโอเคไม่เข้าใจการเลี้ยงดูของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยตอนเนี้ยพอไม่มีพ่อแม่ปุ๊บเนี่ยตัวของ อ่ามินเองก็เลยแบบเอาตรงนั้นมาแบกไว้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแล้วก็เนี่ยปมเนี้ยเขาก็แบบทำให้มันมันค่อยๆคลี่คลายคลี่คลายลงอะไรอย่างเงี้ยด้วยการที่แบบเหมือน เหมือน เราไม่คิดนะว่าเอ่อตัวของเม่นเนี่ยจะได้แบบเปลี่ยนหัวใจเนาะนะครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นของขวัญจริงๆอ่ะเหมือนหัวใจดวงใจดวงหัวใจดวงเนี้ยมันเป็นของขวัญให้ทั้งมันได้รับทั้งสองคนแหละหนึ่งดวงคือเหมือนได้ชีวิตใหม่ทั้งสองคนเลยเมื่อ ถึงไม่ว่าจะเป็นตัวเม่นเองแล้วก็มาถึงตัวมินเองด้วยซึ่งตอนนี้เขาก็แบบอาจจะไม่ต้องแบบ เออเป็นห่วง ในตัวของเม่นมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแล้วก็อ่ะมันก็ปิด อ่าปิดปมจบขมวดปมเรื่องของอ่าครอบครัวของ อ่ามินกับเม่นไปนะครับส่วนทางทางมามาทางบ้านของคิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็แบบอ่ะเล่าเป็นเหตุเป็นผล คือดีอ่ะเนาะคือดีตรงที่แบบอ่ะ ตำรวจคนนี้ยังคงทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็อ่าไม่ว่าจะแบบอ่ะ สะสางปัญหาไปแล้วเขาก็ยังคงแบบอ่ะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องด้วยด้วยจรรยาบรรณของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงเขาก็ไม่ทิ้งตัวละครเสือด้วยที่แบบว่า อ่ะมาทำงานให้กับพ่อของคิวใช่ไหมแต่ใดๆก็คือเขาก็แบบ ไม่อยากทำตรงนี้แหละเขาก็อยากไปใช้ชีวิตของเขาบ้างอะไรเงี้ยพ่อเขาก็โอเคแหละแต่เพียงแต่ว่าอ่ะอย่าไปกลับไปอยู่ในเส้นทางเดิมอีกอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะเราอยากเห็นแบบเขาก็ไปสนิทสนมกันกับแก๊งนั้นเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ แล้วก็ส่วนเจมเองเขาก็แบบ น่ะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาอะแบบอยากจะแบบทำ เสนอโปรเจกต์เป็นผู้จงผู้จัดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ได้งานอ่าถ่ายภาพยนตร์ร่วมกับทางคิวด้วยอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ทางมินด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ก็แบบคอยมาสร้างสีสันเนาะนะครับแล้วก็อ่าขนมจีนเออ <laughs> ขนมจีนก็ อ่า เหมือนจะเปิดใจให้กับเม่นแหละด้วยความที่แบบผูกพันมากขึ้นแล้วก็อ่าทีเนี้ยคือทางพี่มินเองอ่ะเขาก็มีความรักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบ อ่าเหมือนจะเปิดใจให้กับตัวของอ่า เม่นเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เม่นเขาก็สตรองแล้วแบบแหมเพิ่งจะหายแบบจะอุ้มเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนก็ทุกตอนนี้ทุกคนมีความสุขกันหมดนะครับอ่ะแล้วก็มาแบบ ขมวดจบตรงเรื่องของอาการของเอ่อของคิวเนาะซึ่งเขาเล่าดีนะพูดถึงนะแล้วว่าเขาเขาเล่าเรื่องดีคือมันแบบ ทุกอย่างมันสอดคล้องกันไปหมดไม่ว่าเออชอบดูพลุนะแต่ไม่ไปดูพลุแล้วเพราะ อ่ะก็กลัวเสียงปืนทุกอย่างมันแบบมัน make sense สำหรับเราอะ เนาะแล้วก็อ่ะเขาก็ตัวคิวพยายามที่จะกลับไปพบจิตแพทย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแบบอาจจะไม่อยากให้คนที่อยู่ด้วยเนี่ยรู้สึกลำบากหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าระหว่างที่แบบนอนกันทุกคืนเนี่ยจะต้องมัดแขนแล้วคือตอนนี้แขนของ มินอ่ะคือเป็นรอยช้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบตั้งใจแต่ก็คือด้วยแรง support ที่ดีจากคิจากมินด้วยแหละที่ทำให้แบบ ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะ เราชอบอันนั้นมากซีนที่เขา ตัดสินใจพาไปดูพลุหลังจากที่แบบว่า ตัวของมินเองอ่ะได้ cast ผ่านเนาะเขาก็อ่ะขอรางวัลจากคิวเป็นการที่จะอยากจะพาคิวไปดูพลุอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อ่ะพอไปดูพลุแล้วก็บอกว่าต่อไปถ้าได้ยินเสียงพลุเนี่ยให้คิดถึง moment นี้เนาะซึ่งเราแบบว่ามันเป็นวิธีที่แบบวิธีที่ดีนะเหมือนสร้างความทรงจำใหม่ให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ด้วยอ่ะโปรเจกต์ของพี่เจมเองอะไรอย่างเงี้ยก็เขาได้พาได้พาตัวของอ่ามินกับคิวเนาะไปทำ pilot นั่นแหละแต่ก็คือแบบเหมือนก็อาจจะแบบไปค่อยๆไปรื้อฟื้นมันก็ดีที่ทำให้เขารู้ว่าโอ้แต่ตัวเองน่าจะอาการยังไม่ค่อยดีขึ้นอาจจะต้องแบบพยายามไปพบหมอมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ทุกอย่างมันก็ปลดล็อกกันไปหมดเลยด้วยความด้วยความรักแหละทุกคนเพราะว่าตัวของคิวเองอะไปพบจิตแพทย์ก็เพื่อความรักที่เขาบอกหมอว่าเออถ้าเขาอยากจะทำสักอย่างหนึ่งเพื่อใครบางคนเนี่ยมันจะผิดไหมอะไรเงี้ยจริงๆคือแบบไม่ผิดเลยมันเพื่อความรักเนาะแล้วก็ตัวคิวเองไอตัวมินเองเนี่ยเขาก็ support คิวแบบดีมากๆเลยอะที่แบบว่าอ่ะจะไปไปหาหมอด้วยทุกครั้งเนาะอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้จะไปหาหมอด้วยทุกครั้งซึ่งครั้งสุดท้ายที่ที่ไปหาหมอเขาก็ยังอยู่ด้วยกันอะเออมันมันดีมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็จะบอกว่า cast ของซีรีส์เรื่องนี้คือแบบลงตัวมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่ะนักแสดงแบบอ่าสมทบเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าภูมิใช่ปะภูมิที่พี่เต้เล่นอ่ะเออพี่เต้เล่นที่เป็นพ่อของน้องที่ถูกใส่ร้ายอะไรเงี้ยคือมาแวบเดียวอ่ะแต่คือแบบโอ้โหส่งพลังมากเล่นแบบสุดมากเลยนะครับแล้วก็อ่าคุณพิมพันธ์เนาะที่มารับบทยาดานี่ก็คือโอ้โหอันนี้ก็ส่งพลังเหมือนกันด้วยสีหน้าแววตาคอสตูมการพูดคือนางพญาเนาะนางพญาซึ่งไม่มีใครมาล้มได้เนาะแต่ก็สุดท้ายก็ <laughs> นะแล้วก็พี่พี่ลิฟเนาะพี่ลิฟเนี่ยเราตอนนี้เราจะเห็นเขาเป็นแบบรับบทพ่อเยอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นพ่อที่แบบใส่ยูนิฟอร์มตำรวจซึ่งแบบหล่อมาก <laughs> หล่อมากแล้วเขาก็ถ่ายทอดบทคุณคชาออกมาได้แบบดีอ่ะเออดีเพราะว่าตัวของเขาจะสื่อสารออกมาด้วยแบบสีหน้าแววตาคือเขาคิดอะไรอยู่เขามีการยิ้มมุมปากเขาอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับก็เก่งมากนะครับแล้วก็อ่ะตัวละครขนมจีนเนาะน้องเชลซีเนาะนี่ก็น่าจะเป็นอ่าซีรีส์เรื่องแรกของน้องเนาะซึ่งน้องก็ทำออกมาได้เป็นธรรมชาติเป็นขนมจีนที่น่ารักนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติมากส่วนตัวละครเสือเนาะคุณปาแปงก็คือแบบหล่อทุกซีน หล่อทุกซีน คือชุดยูนิฟอร์มของเขาอ่ะ เออ มันต้องขนาดนั้นไหมอ่ะ ต้องแบบใส่สูทอะไรอย่างเงี้ย ผมเรียบอะไรอย่างเงี้ย คือโคตรดีอ่ะ แต่เป็นจุดสนใจมากเลยนะ จะบอกว่าถ้าเป็น spy นี่ไม่ได้นะ เพราะว่าเดินไปที่ไหนก็น่าจะมีแต่คนมองนะทุกคนนะครับ ต่อมาคือน้องเม่นเนาะ รับบทโดยน้องโอมเนาะนะครับ ก็โอมเล่นน่ารักมาก เป็นน้องที่น่ารัก เราชอบ อ่า เราไม่แน่ใจว่าเป็นบางซีนเนี่ยน้องอาจจะ improvise หรือเปล่า บทที่แบบว่าเม่นคุยกับพี่ แซวพี่อะไรอย่างเงี้ย และด้วยความที่แบบโอม อ่า โอมถิเนาะ เป็นแบบน้องน้อยอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เขาป่วย เวลาที่เขาอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันส่งพลังให้กับ <laughs> โอม โอมภวัตได้อะ เวลาที่เขา <coughs> คุยกันแล้วก็เข้า เข้าซีนแบบดราม่าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบเราเห็นแววตาของโอมภวัตแบบ อ่า มันเอ็นดูน้องโอมถิจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน มันก็เลยแบบ อ่ะ มันเป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบว่าเคมีพี่น้องก็อยากลงตัวนะครับ ส่วนเล้งเองนะครับทุกคน อันนี้คือขอตบมือให้เล้งก่อน <laughs> คือเล้งเนี่ยเล่นเรื่องเนี้ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้องเนาะ ซึ่งค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะ สำหรับส่วนตัวสำหรับเราคิดว่า อ่า เป็นการรับบทหนักของน้องเลยสำหรับซีรีส์เรื่องแรก เพราะว่ามันต้องใช้แบบความสามารถเยอะมากนะทุกคน กับการที่จะต้องแบบ เป็นคนที่แบบมีปมเยอะขนาดเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยต่างๆของน้องเนาะ ที่เป็นจะเป็นโรคทางจิตด้วยอะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบใช้การสื่อสารเยอะ เรื่องของดราม่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบตัวละครคิวมีอะไรเงี้ย ต้องแบบสื่อสารออกมาเยอะอะ แล้วก็จะบอกว่าเป็น แต่จะบอกว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เล้งทำออกมาได้แบบดีมากเลยอะ เนาะ อันนี้คือซีรีส์เรื่องแรกนะ เออ เราต้อง อ่ะ ถ้า ถ้าวัดว่าถ้าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้องอะ คือน้องทำออกมาได้แบบโคตรดีเลยอะ แล้วเราก็ว้าวกับซีนดราม่าของ ของเล้งนะ หลายๆซีนที่แบบเวลา อ่า เศร้าเสียใจ เวลาโกรธอะไรอย่างเงี้ย คือน้องแสดงออกมามันเป็นธรรมชาติมาก ด้วยการเสียน้ำตาของเขา ด้วยซีนฉากร้องไห้ ฉากอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือแบบเก่งอะ เก่งอะ แต่ต้องแบบว่ามันเก่งมากที่แบบเขาเอาบทของคิวอะได้แบบอย่างอยู่หมัดเลยนะทุกคนเนาะ แล้วก็ อ่า ส่วนตัวละครของบินเนาะ คุณโอมเนาะ อันนี้คือไม่ห่วง เรา เราไม่ห่วง เพราะว่าด้วยความที่แบบเราก็ อ่า เห็นผลงานของโอมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ มันก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ อ่ะ ดราม่า โรแมนติก บู๊ อะไรอย่างเงี้ย สำหรับเรื่องเนี้ย คือโอมเอาอยู่เลยอ่ะ โอมเอาอยู่ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ เขาเป็นตัวละครอ่ามินที่แบบมันสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นมินในฐานะพี่มินในฐานะแฟนมินในฐานะเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาเขารับผิดชอบ character ของเขาได้แบบได้ดีเลยนะครับทีนี้พอเขามาเล่นคู่กันใช่ป่ะโอมเล้งเนาะ โคตรดีเลยอ่ะ คือจะบอกว่าเคมีดีมากเลยอ่ะด้วยความที่อาจจะอ่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบเขาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนเนาะแต่ก็คือการที่แบบจะต้องมาเล่นแบบอ่ะซีรีส์คู่เป็นคู่รักกันอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบใช้ความไว้วางใจกันเนี่ยคือในระดับ มากๆเลยอ่ะ เนาะแล้วเขาก็ทำออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติทำให้ความรักของ อ่ามินกับคิวเนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติเลยอ่ะทุกคนไม่ว่าเขาจะมองตากันไม่ว่าเขาจะกอดกันไม่ว่าเขาจะจูบกัน ไม่ว่าเขาจะแบบ พูดคุยกันหรืออ่ะฉาก love scene ต่างๆอะไรเงี้ยคือมันดู มันดูเป็นธรรมชาติอ่ะ เออมันดูเป็นธรรมชาติมันดูมันไม่ได้แบบเคอะเขินมันดู flow อ่ะทุกคนนึกออกใช่ปะ มันเป็นอ่าอย่างมุติถ้าเป็น kiss scene เนี่ยมัน เรารู้สึกถึงความรักของทั้งสองคนที่มีต่อกันแล้วก็คือแบบ มัน ต้องพูดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากอะทุกคน เนาะเป็น kiss scene ที่แบบสวยหลายๆฉากเลยนะนะครับแล้ว ด้วยแววตาที่เวลาเขาเขาส่งถึงกันอะเราว่าดีแล้วยิ่งเวลาที่แบบอ่ะซีนไหนที่เขามีความสุขด้วยกันทั้งคู่แล้วด้วยรอยยิ้มของโอมอะ แล้วก็รอยยิ้มของเล้งอะมันประกบกันให้เราได้ดูอะเออ เราคนดูอย่างเราก็มีความสุขเนอะทุกคนเพราะว่าเออเขาเคมีดีมากเลยอะถ้าจะถามว่าถ้าเป็นทั้ง สิบสอง อี พี ในซีรีส์เรื่องนี้ชอบซีนไหนมากที่สุดอ่ะ ก็คงจะแบบ บอกไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันมีหลายๆซีนที่แบบเราชอบเอาเป็นว่าเราชอบซีนดราม่า ของ ทุกๆซีนเลยไม่ว่าจะเป็นซีนพี่น้องเนาะซีนการแบ่งซาลาเปาที่แบบว่ามันมี ไข่เค็มอยู่ใบเดียวแล้วก็อ่ะแบ่งคือเป็นการวัดใจว่าโอเคฉันให้ไข่เค็มเธออะไรอย่างเงี้ยซีนที่แบบอ่าบอกความในใจกันในรถอะไรอย่างเงี้ย ซีนที่ พ่อกับลูกเนาะคิวกับพ่อ เคลียร์ใจกันแล้วก็แบบ ต่างคนต่างแบบมีเสียน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็นั่นแหละมันมาหลายซีนมากที่เราชอบสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็ถือว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงที่ ดีงามสำหรับปีนี้นะครับทุกคนรวมถึงเพลงประกอบซีรีส์ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกเลยที่เราได้ยินแล้วเราก็คิดว่าเพลงเนี้ยเข้ากับทุกๆซีนของซีรีส์เรื่องนี้หรือปล่อยออกมาทีไรปล่อยออกมาช่วงไหนซีนไหนมันก็เข้าไปหมดเลยสำหรับแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือเนาะที่ได้น้องตุ้ย LYKN มาร้องนะครับแล้วก็จะมีเพลงที่เขาร้องคู่กันเนาะกับรักพาใช่ไหมแล้วก็มีเพลงที่ น้องโอมภวัตร้องเดี่ยวก็ชื่อชื่อเพลงแข็งใจนะครับแล้วก็ ที่น้องเล้งร้องเดี่ยวนะครับก็คือเพลงมากพอเนาะทุกคนสี่เพลงสี่เพลงนี้คือพอทุกเพลงแล้วแบบก็คือเดี๋ยวนี้ เพลงประกอบซีรีส์คือจะเยอะมากนะในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราซึ่งเราชอบนะคือน้องได้เอ่อแสดงความสามารถได้หลากหลายแล้วก็เอ่อมันถูกนำมาใส่ในซีรีส์ได้แบบว่ากลมกลืนมันทำให้เพิ่มอรรถรสในการดูซีรีส์ของเราอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นสี่เพลงนี้ไปติดตามฟังกันได้ทางช่อง YouTube ของ จี เอ็ม ที วี Record ครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้กำกับเนาะคุณอ่าอรรถพร ธีมากรเนาะแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าทีมช่างไฟเขียนบทต่างๆที่มีส่วนร่วมทำให้เกิดซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทีมนักแสดงทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าน้องโอมน้องเล้งนะครับอ่า น้องโอมอีกคนนึง <laughs> ปาแปงเนาะไตเติ้ลเชลซีนะครับพี่ลิฟคุณพิมพันธ์นะครับคุณเต้ปิติแล้วก็คุณธีรเดชนะครับที่อ่าทำ หน้าที่รับผิดชอบตัวละครทุกตัวได้อย่าง ดีงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ จี เอ็ม ที วี นะครับขอบคุณ Netflix นะครับที่อ่ะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่แบบทำให้เราได้รับชมซีรีส์ดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะรับชม Kidnap นะครับย้อนหลังนะครับก็ครบทั้งสิบสอง อี พี เลยก็ไปดูกันได้ที่ Netflix นะครับทุกคนแล้วดูแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับซีรีส์ Kidnap ลับจ้างรักนะครับก็พิมพ์มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับมาแชร์กันได้เนาะว่าจบแล้วซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปคุยกันในแชทเนาะเดี๋ยวก็จากกันนะครับก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ